สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ พาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้ที่ สำหรับตกแต่งโต๊ะทำงานนะคะ อันนี้เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะรู้จักหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ต้นนี้ เขาเรียกว่ามะพร้าวทะเลทรายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกของเขานะคะบ้านไร่วังพยอมได้ ต้น กลางๆขนาดกลางนะคะ อันนี้เพื่อนบ้านไร่วังพยอมให้มานะคะ ให้มาก็น่าจะ2 ปีกว่าแล้วนะคะ อันนี้คือต้นที่เขาให้มานะคะ ลากออกแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็เมื่อตอนฝนตกมาแรงๆ เขาตายไปต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เขาปุ้มจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ถ้า เป็นปุ้มกลมๆแบบนี้นะคะ ก็จะราคาดีหน่อยนะคะ ก็เป็นไม้ที่เขาปลูกรวมๆกันกับ ต้นแคคตัสได้นะคะ เป็นไม้ที่ปลูกรวมกัน ก็จะดูสวยงามนะคะ เป็นไม้ประดับไม้ตั้งโต๊ะโชว์นะคะ เป็นไม้โชว์โขดนะคะ ถ้าหัวกลมๆแบบนี้ ก็จะมีคนนิยมมากนะคะ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือต้นแบบนี้นะคะ คือต้นจะยาวไป อันนี้ก็คือใบร่วงจะหมดแล้วนะคะ และเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะคะ แตกขึ้นมาแล้วก็พร้อมจะมีดอกนะคะ แต่เขาไม่นิยมดอกกันนะคะ เขานิยมโขดกันแล้วก็ ใบนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นใบยาวๆ ส่วนอันนี้จะเป็นใบกลมๆนะคะ ใบลีลีกลมๆแบบนี้นะคะ ก็คือใบจะต่างกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา นำเขามาใส่กระถางนะคะ กระถางเล็กๆนะคะ ก็จะแยกขยาย เขาออกมาแคะออกมาใส่ กระถางนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็สามารถที่เราจะแคะ ออกได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เมื่อเม็ดเขาเราจะต้องห่อเขาไว้นะคะ ถ้าเราไม่ห่อ เขาจะกระเด็นไปทั่วนะคะ บ้านไร่วังพยองก็ไม่ได้ห่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หัวเงาเขายังอ่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าปลูกก็จะใช้ดินปลูกของแคคตัสก็ได้นะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้ดินตรงนี้เลยนะคะ ดินตรงนี้ก็เป็นดิน ขุยมะพร้าว ผสมกับ แกลบดำนะคะสำหรับไว้เพาะไม้ต่างๆบ้านไร่วังพยอมก็เลยเอามาเพาะ บอนเลิกจากบอนไปก็ มาเป็น มะพร้าวทะเลทรายนะคะ นี่ค่ะ ดินก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ มะพร้าวทะเลทรายนี้ไม่ต้องการน้ำเยอะนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาใส่ไว้แบบนี้นะคะ เอาวางไว้เฉยๆตั้งไว้ให้ ถ้า เราจะ ใช้ กระถางสวยๆนะคะเป็นดินเผาเป็นเซรามิกจะสวยมากเลยนะคะแล้วก็ใช้ดินภูเขาไฟหรือว่า กรวด ก็ได้นะคะ ใส่ จะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะใส่อีกสักนิดหนึ่ง โอ้ยมีหอยเจดีย์ด้วย ถ้า เราแยกออกมาแบบนี้นะคะ ประมาณภายใน1 อาทิตย์นะคะ ใบเขาอาจจะเหลืองนะคะนั่นก็คือเป็นการปรับสภาพนะคะ ไม้ชนิดนี้จะมีการปรับสภาพถ้า เราเปลี่ยนกระถาง ใบเขาจะหลุดหมดเลยนะคะ แบบอันนี้นะคะ อันนี้บะลังพยองก็มาเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะก็ใบหลุดแล้วนี่ตอนนี้ก็เริ่มจะแตกขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่ง ให้ เขาสวยนะคะ ด้วยการใส่ หินเกล็ดเล็กๆนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่านะคะ สำหรับมะพร้าวทะเลทรายหรือแคคตัสนี้ถ้าเราตกแต่งกระถางก็จะสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ หรือจะใส่เป็นสีอื่นก็ได้นะคะ ก็จะสวย ใบเขาจะสวยนะคะ เราจะตกแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ใส่หินเกล็ดหรือว่าใส่หินก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ จะตกแต่งแบบนี้หรือจะใส่ให้เต็มเลยก็ได้นะคะ ก็ เราก็จะตั้งไว้ตามโต๊ะทำงานมุมห้อง โต๊ะ วางโทรศัพท์ ได้ทั้งหมดนะคะ เขาเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ แล้วก็โชว์โขดสวยๆด้วยนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปหามาปลูกดูนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ นักนิยมสะสม ต้นไม้ในวงของแคคตัสก็จะนิยมนี้ไปด้วยนะคะ ก็คือมะพร้าวทะเลทรายนะคะ มะพร้าวทะเลทรายจะมี3,000นะคะ ส่วนต้นนี้เขาก็จะเอนหาแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตรงนี้ก็ยังอยู่ในซุ้มนะคะ ในเรือนเพาะชำนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะปลูกบอน กับ ต้นไม้แย่ๆนะคะ ตอนนี้ก็ ย้ายออกไปเรือนจำหน่าย ส่วนบอนก็ เอาไปปลูกในสวนคุณตาเยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่ง อันนี้เราก็ เอามาใส่ จากในรังโฟมนะคะ ส่วนใบอันนี้ จะมีตำหนิแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งเลยนะคะ แล้วเราก็ จะใช้ ดิน ที่เราผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ เอามาใส่ให้รอบๆ เพราะเขาเพิ่งจะกำลังตั้งกระโปะนะคะนี่ค่ะ เราก็จะตั้งให้เขาตรงๆนะคะ เพื่อการจัดให้เขาตั้งตรงๆ เมื่อเขาโตเป็นปุ้ม โคนเป็นพุ่มปุ้มนะคะ โคนอวบใหญ่ ก็ สามารถที่จะ ออกจำหน่ายได้นะคะ ก็ สวยตามราคานะคะ เราก็จะจัด นี่ค่ะ ก็จะเสร็จอีกแล้วหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ หน้าตาสวย ส่วนอย่างนี้ที่เขายังเล็กอยู่นะคะ อันนี้ก็เขาก็เด่นไปแล้วเราไปเจอนะคะ เราก็จะแขะเขานะคะ มาอนุบาลไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอามาอนุบาลไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ในลังโฟมนะคะ เพราะอันนี้เขายังไม่มีหัวเง่านะคะ ยังไม่มีกระโปะนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเกิดนะคะ เราก็จะเอามาวางไว้ตามเดิมนะคะ เอามาวางไว้ในนี้ ก็อีก1 ปีผ่านไปเราก็ค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ว่าเขาจะโต ขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็ระยะ1 ปีขึ้นไปแล้วทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ ก็จะได้ต้นประมาณนี้นะคะ เขาจะเป็นไม้โตช้านะคะ เป็นไม้อวบน้ำแต่โตช้า ก็สังเกตดูได้นะคะ ถ้าไม้ ราคาสูง มักจะ โตช้าหรือว่าขยายพันธุ์ยากนะคะ ก็ เป็นที่รู้ๆกันเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นมะยมเงินมะยมทองนะคะ หมดเลยนะคะ เผลอแค่วันเดียวนะคะ ไม่รู้ตัวอะไรกินใบหมดเลยนะคะ กร่อนแหว่งหมดเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็หัวเง่าเขานะคะ อันนี้หัว1 ปีนะคะ แต่ เขา ไม่เจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าจำกัดเขาไว้นะคะ ไม่ให้เขาโตนะคะ ใบนิดเดียว หัวนิดเดียวเพื่อสร้างทำให้เขาหัวป้อมนะคะ ก็ต้องมีวิธีนะคะทำให้เขาหัวป้อมไม่ให้เขาหัวยาวนะคะ เพราะว่ามีหลายลักษณะที่มีคนนิยมนะคะ บางคนชอบหัวปุ้มกลม แล้วก็มียอดมีใบ2 ใบ3 ใบนะคะ บางคนก็ นิยมต้นยาวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเอ็นไปเอ็นมานะคะหลบแดดหลบฝน อันนี้ก็จะชำไว้ต่อนะคะ ยังไม่เอาลงกระถางนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งถึงจะมาลงกระถางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งด้วยหินสีนะคะ อันนี้ก็จะโรยหน้าด้วยสีขาวนะคะ เป็นหินเกล็ดเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ เมื่อก่อนนี้จะมีร้านต้นไม้มาตั้งอยู่ที่ตลาดหนองม่วงนะคะ ก็ พอดีไปเจอ ก็เลยซื้อมานะคะ กิโลละ40 บาท แต่ปัจจุบันนี้เขาเลิกขายไปแล้วนะคะ เพราะว่าพอดีเลย เจ้าของร้านเขาเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็เสียชีวิตไปก็เลยปิดกิจการไปแล้วนะคะ ก็ เราจะตกแต่งให้ยังไงก็ได้นะคะ ให้สวยงามก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นเม็ดใหญ่ก็ได้นะคะ ตามแต่ใจเราชอบนะคะ นี่ค่ะ ตามแต่ เขาเรียกว่าตามแต่ใจเราปรารถนานะคะ ว่าจะให้สีสันเขาเป็น แบบไหนนะคะ ใส่สีแบบนี้จะดูเข้มขำเข้มขรึมไปหน่อยนะคะ แล้วก็ โรยด้วย ละเอียดนะคะ หินเกล็ดละเอียดแบบนี้นะคะ เพื่อสร้างสีสันให้เขาสวยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการตกแต่ง กระถางนะคะ ให้เราดู สวยงามนี่ค่ะ อันนี้เป็น เทคนิคและก็แนวทางนะคะ การ จะตกแต่ง ให้กระถางต้นไม้เราสวยด้วยสีสัน ฉูดฉาดบาดตาหรือจะให้สีขาว เข้มๆ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เราสามารถที่จะสร้างสรรค์ ได้ทุกอย่างนะคะ เขาเรียกว่าตามใจเราปรารถนานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็อีกชนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ย้ายลงกระถางเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนกระถางใหม่ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ก็แล้วแต่เราจะชอบตกแต่งแบบไหนนะคะ อันนี้ก็ตามใจเราปรารถนานะคะสำหรับ การตกแต่งมะพร้าวทะเลทรายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะมีลูกเล็กอยู่ข้างๆกระถางด้วยนะคะ ก็จะปล่อยไว้ก่อนนะคะ เพราะเขายังเป็นลำต้นเล็กมากนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมา ดูการ แยกลงกระถางแล้วก็ตกแต่งกระถางให้สวยงามนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ